ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่ในเกม One Punch Man นะครับ อ่า ก็ มีปีใหม่แล้ว อ่า ราชาเทนนิสก็เข้ามาแล้วด้วยนะครับผม อ่า ก็ ซึ่งเข้ามาตู้กัน นะครับ ซึ่งผมมีตัวที่ สองร้อยหกสิบแปด ใบ นะครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะได้หินบุกตื่นตอนไหนนะ เออ มา สุ่มเลยแล้วกันครับผม โอเค ขอกดข้ามไปแล้วกันนะครับ มายกแรก ปัง เข้าให้ มา ยี่สิบใบครับ อุ้ย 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 เดี๋ยวนะ เฮ้ย มาเร็วไปเปล่า อุ้ย โอเค อันนี้ สามสิบใบแล้วนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย ผมตาฝาดหรือเปล่า <laughs> ผมตาฝาดหรือเปล่า เออ เออ อันนี้ อันนี้มาสองลูกติดเลยเหรอ เออ ยังไงเนี่ย จี เอ็ม <laughs> จี เอ็ม ปล่อยเลยหรือไง ครับ ส่ง อ่ะ ก็ข้ามมา เออ ทีบทสี่สิบใบละ อุ้ย โอ้ ตกใจ <laughs> ยังมาเกะกะใครว่า โอเค
私は深海魚。
จะใครล่ะ
深海族の長にし。
แหม จะใครล่ะเนาะ มาครับผม ห้าสิบใบครับ มากดข้ามไปเลย ปาเขาให้ ตึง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  ไม่มีนะครับผม หกสิบใบครับ มา หกสิบใบ ได้อะไรหรือเปล่า ไม่ได้นะครับผม ไม่รู้ เจ็ดสิบใบ เรียบร้อย แปดสิบใบ เมาแล้ว งงแล้ว <laughs> งงแล้วเท่าไหร่วะ หกสิบ เจ็ดสิบ ห้าสิบใบเนาะ โอเค มาครับ ขอหินลูกแก้วได้หรือไม่ ปากก้อย ซึม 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 อืม ไม่ได้ ยังไม่มานะครับ มาครับ รอบนี้ กดข้ามดีกว่ากดข้ามไปครับ ยัง ยัง เออ มาแล้วนะครับผม เหลือตั๋วต้อง ร้อยเจ็ดสิบใบ เราเสียหายไปกี่ใบวะ เราเสียหายไปอยู่ที่ เก้าสิบ ใบนะครับผม เฮ้ย เสียหายน้อยอยู่นะครับ เนี่ย พอดีเป๊ะโป๊ะเลย <laughs> นะครับ เอ้ย ดวงดีไปเปล่า นะครับผม เดี๋ยวเรามาปลุกตื่นราชาทะเลลึก เอส เอส อาร์ บวกกันก่อนก็แล้วกันมาครับผม มาไปครับผมใบแรก ตึ้ม อันที่สอง อันที่สามครับ และอันที่สี่ ปึ้ม เรียบร้อยครับผม ได้แล้ว อือหือ อย่างสวยครับผม เรียบร้อยครับ ราชาเทลึกของเรา ไหนดูเขาสนใจเลย นี่ มาเลยครับ อืม รวดเร็วอย่างง่ายดายครับผม
ラッシュラモード。
นี
あなた不快だから死んで構わないわよ。
่ พลังราชาเทลึกของเรา เอส เอส อาร์ บวกอยู่ที่ สองล้านแปดเลยนะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาใส่การ์ดบัฟให้ก่อนนะ
ぐちゃぐちゃにしてあげる。
เอามาครับผม ถอดมา เอามาให้หมดเลย
あなた不快だから死んで構わない。
ใส่ไปครับ อ้าว เออ งง งง เอา เอาไหนแหละ อ่า นักรบ นี่ อ๋อ ไม่ได้ตีบวกไปนี่หว่า ก็ว่าอยู่ เออ เอาเป็น อันนี้ก็แล้วกันเนาะ โอเค นะครับผม ราชาเทลึกของเรา ก็พลังอยู่ที่ สามล้านหกนะครับผม อ่า อืม อีกนิดนึงนะครับ สี่เซก็สามดาวนะครับผม โอเค ก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวทำคลิปแยกสำหรับ อ่า ปั้นเจ้าราชาลึกนะครับผม อ่า อ่า โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม และปีนี้ผมก็จะพยายามทำคลิป ให้ดีขึ้นนะครับผม และจะพยายามเท่าที่ผมทำได้ไปก่อนนะ นะครับผม ถึง หลายๆอย่างก็ มีอีก ที่ผมต้องเรียนรู้นะครับผมในการทำคลิป เพื่อให้มันสนุกมากขึ้น แล้วก็อะไรที่มันดีกว่านี้นะครับผม โอเค น่าจะประมาณนี้ ก็ปีใหม่แล้วก็ อ่า ก็เอออะไรดีครับ <laughs> ก็สวัสดีนะกันนะครับผม ไม่รู้จะพูดอะไรดีนะครับ โอเค ไว้เจอคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ แล้วเจอกันครับผม